กราบสวัสดีทุกๆท่านนะครับกราบสวัสดีทุกๆคนที่รับชมนะฮะบันทึกทหารน้อย EP ที่ 4 อยู่นะครับ หลากหลายคอมเมนต์นะหลากหลายคำถามทยอยตอบทยอยเล่าเรื่องกันไปไงต้องขอขอบคุณทุก Subscribe ตอนนี้ยอด Subscribe เราถึง 200,000 Subscribe แล้วครับปรบมือฮะ ครับตามนั้นแหละฮะทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณทุกท่านมากที่มากด Subscribe แล้วก็ติดตามเรื่องราวของพลทหารปิมคุงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะฮะเรื่องราวเราจบที่ตอนตี 2นะครับมีคนจะพยายามจะมางัดตู้ล็อกเกอร์ของผมนะฮะคนคนนั้นก็คือตื่นเต้นทำไมเนี่ยคนคนนั้นก็คือทหารอีสานนี่แหละครับหลายๆคนเดาถูกนะฮะเมื่อ วันที่3นะครับประมาณตี 2ตี 3เนี่ยผมนอนอยู่นะครับแล้วก็มีทหารจากแบบแถบอีสานนะครับผมเขาเข้ามาฝึกที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อ EP 2 กับ EP 1นะครับว่าเราจะมีพลทหารอีสานมาฝึกกับเราด้วย เปิดตู้ไม่ได้นะครับเขาเลยเขาไม่รู้จักปลุกผมยังไงเขาไม่รู้จักผมผมก็หันไปบอกเฮ้ยทำอะไรอ่ะเขาก็บอกว่า เขาพูดภาษาอีสานอ่ะผมก็พูดภาษาอีสานเป็นมันแปล